สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับซีรีส์คันตกกุ้งนะครับผมกับแอดมินลีเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคันตกกุ้งของไททันเหมือนเดิมนะครับผมจะเป็นรุ่น H59 นะครับผม มาดูกัน ตัวนี้จะเป็น สีดำแดงนะครับผมให้ความดุดันเท่ไม่ซ้ำใครนะครับ แต่ตัวนี้จะมีลักษณะที่คล้ายกับตัว รุ่น 58 นะครับผมแต่รุ่นนั้นจะเป็นสีน้ำเงินนะ ข้างหลังก็จะมี ซองใส่คันแถมมาให้เหมือนเดิมครับของไททัน เดี๋ยวเรามาแกะดูไงกันครับ ตัวนี้สเปคคร่าวๆของเขานะครับ ก็จะเป็น high carbon วัสดุนะครับเป็น high carbon เหมือนเดิม แล้วก็ระยะของเขาก็เป็นเมตร 8นะครับ ส่วนมากคันที่แอดมินรีวิวจะเป็นเมตร 8นะครับ เป็นระยะมาตรฐาน แล้วก็จะมี น้ำหนักอยู่ที่ 49 กรัมนะครับ 4 ท่อนเฮ้ยหยิบผิดนะครับหยิบผิด ไหนก็ออกมาแล้วอันนี้เหนียวมาให้ดูด้วย น่าจะเป็นซองเขาก็จะเป็น 6R ครับ เหมือนที่ตัวคันนะครับ ตัวคันก็จะเขียนไว้ว่า 6R นะครับ ปึ๊บดูคันกัน ประมาณนี้เลยสีดำแดงครับดุดุ ตรงปลายนะครับ มีคำว่า O นะครับ กับ High Power X นะครับ แปลว่าตัวนี้นี่ค่อนข้างจะ ดูทำมาดุดันนะ ตรงนี้ก็จะมีชื่อรุ่น Noble นะครับ 6R นะครับผม มีโลโก้ไททัน ด้ามเขาก็จะมี ตัว กุ้ง มีกุ้งนะครับ ให้รู้ว่าเป็นคันตกกุ้งนะ แล้วตรงนี้ก็จะมี คำว่าไททันนะครับ เป็นชื่อยี่ห้อเขาเหมือนกันนะ มีเพชรวิวปั๊บปั๊บ ลักษณะเหมือน H58 เลยนะครับ แต่จะเป็นสีดำแดง แต่ตัวจะไม่เหมือนตรงนี้นะ ตรงนี้มีเพชรมาให้ด้วยนะ เพิ่มความสวยงาม แต่ตัวนี้นะครับ จุกเขานะครับ เปิดท้ายได้ครับผม เปิดท้ายได้ เปิดฝากระบะได้นะ เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ ทุกรุ่นของแทบทุกรุ่นนะของไททันเปิดตรงนี้ได้ครับ ประมาณนี้ เป็นอลูมิเนียมนะครับผมแต่ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับ น้ำหนักคันนี้แค่49 กรัมนะครับ น้ำหนักเบา เดี๋ยวมาดูปลายกัน ตรงปลาย จุกปิดฝาเขาเป็นพลาสติกนะครับผม ปลายก็จะเป็น แบริ่งเหมือนเดิมนะครับ เป็นแบริ่งเหมือนเดิมจริงด้วย ลดอาการสายพันนะครับ เวลาสู้กับกุ้ง แล้วก็ให้ความคงทนนะครับผม เป็นแบริ่งที่เป็น 360 องศานะ เดี๋ยวเรามาดูคันกัน blank เขานะจะเป็นสีดำ สีดำหมดเลยนะ ให้ความดุดันนะครับผม weight นะครับ อยู่ประมาณ weight L นะครับผม จะไม่อ่อนมากแล้วก็จะไม่แข็งเกินไปนะครับ ยังมีความ แบบเก็บกุ้งได้ไว แล้วก็ ยังมีแบบเสพอารมณ์ได้นะครับผมไม่แข็งมาก สำหรับใครที่ชอบความกลางๆนะตัวนี้ก็โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดู action คันกัน ชึบ ความรู้สึกของแอดมินนะครับ ตอนนี้ก็คือคันนะครับ ลงยันโคนนะครับผม Action จะประมาณนี้ สำหรับใครที่ชอบแบบความเท่ๆดุดันดุดันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะแอดมินว่านะ สำหรับใครที่ชอบนะครับ คันตกกุ้งตัวนี้นะครับ ไททันโนเบิลนะครับผมหรือว่า H59 ก็สามารถติดต่อแอดมินมาทาง inbox เพจ Facebook มาได้นะครับ หรือว่าจะเป็นทาง TikTok The Fisher Thailand ก็ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับกับคันตกกุ้ง โนเบิล ยังไงวันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ